อัลฮัมดุลิลละฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินะวะฮะบีบินะมุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลาอัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่ง ที่เป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนังสือตำราเล่มนี้มีชื่อว่าหนังสือตำรา กิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีดเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระประเด็นสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ เป็นหนังสือตำราของท่านศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านก็ถือเป็นคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ ใน คราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้พูดถึง สิ่งที่ตรงกันข้ามกับการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ สิ่งที่จะทำให้การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์นั้นถูกบั่นทอน ไม่เกิดความสมบูรณ์นั่นเองในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการตั้งภาคีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึง การตั้งภาคีคำนิยามของมันไม่ว่าจะเป็นในด้านภาษาและวิชาการก็มีความคล้ายคลึงกันในประเด็นต่างๆที่เรานั้นได้หยิบยกแล้วข้อแตกต่างต่างๆที่ ผมนั้นได้นำเสนอในคราวก่อนในเรื่องของการตั้งภาคีใหญ่แล้วก็การตั้งภาคีเล็กก็ในวันนี้อยากที่จะ นำเรียน ชนิดของการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชนิดแรกนั่นก็คือการตั้งภาคีใหญ่นั่นเอง ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการตั้งภาคีใหญ่คำนิยามของคำว่าอัชชิรกุลอักบัรมีความหมายว่าอย่างไรบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้คำนิยามของคำว่าการตั้งภาคีใหญ่ นั่นก็คืออิสบาตุชะรีกิลลิลลาฮิอัซซะวะญัลฟีคอซออิซิฮิฟะญะญะลุลอินซานุนิดดัลลิลลาห์ฟีรูบูบียะติฮิเอาฟีอูลูฮิยะติฮิเอาฟีอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิ การตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการที่บุคคลหนึ่งยืนยัน สิ่งหนึ่ง คู่เคียงเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เจาะจงเฉพาะสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น ใครก็ตาม ที่ ตั้งสิ่งหนึ่งให้เป็นคู่เคียงพร้อมกับอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้เอกภาพในด้านการสร้างของอัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ ในด้านของพระนามชื่อและคุณลักษณะต่างๆอันสูงส่งของอัลลอฮ์ นี่คือคำนิยามหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่ท่านฮาฟิดอันฮะกามีท่านได้กล่าวในหนังสือมะอาริจุนกอบูลเล่มที่2หน้าที่483และในหนังสือ ฟาตาวาของละจนะอัดดาอิมะห์เล่มที่1หน้าที่516และก็517ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งภาคีในรูปแบบ หรือ รูปแบบที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ มีหลักฐานอะไรบ้างฮูกลมของการตั้งภาคีใหญ่พร้อมกับหลักฐานบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้พูดถึงมากมายพูดถึงหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีที่อยู่ในยุค ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ ในช่วงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เผยแผ่บรรดามุชริกีนที่อยู่ในเมืองมักกะฮ์เพื่อที่จะให้พวกเขา ทิ้งรูปปั้นต่างๆที่พวกเขาเคารพสักการะอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นมีหลักฐานหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการฮูกลมสำหรับบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่พร้อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหลักฐานมากมายหลักฐานที่หนึ่ง ในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงข้อแตกต่างระหว่างการตั้งภาคีใหญ่และการตั้งภาคีเล็ก หนึ่งในข้อแตกต่างนั่นก็คือการตั้งภาคีใหญ่ยุคริจูมินันมิลละห์ มันจะทำให้บรรดาผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่หลุดจากหลักการศาสนาหมายถึงว่าตกศาสนานั่นเอง และผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือสามารถที่จะอนุญาต ในการประกาศสงครามกับบุคคลเหล่านี้ได้ สามารถที่จะประกาศสงคราม อนุญาตในการฆ่าบรรดาผู้ที่ประกาศตนเป็นศัตรูกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างเช่นชาวมักกะฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาตในการประกาศสงคราม อนุญาตในการเข่นฆ่าในการประหัตประหาร อนุญาตในการนำทรัพย์เฉลยศึกของพวกเขา หากพวกเขาพ่ายแพ้ในสงคราม อนุญาตในการอะไร ในการเข่นฆ่าอนุญาตในการ ประกาศสงครามกับบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงบรรดามุชริกีนในยุคมักกะฮ์นั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ฟะอิซันซะละคันอัชฮุรุนฮุรุมุฟะกตุลุลมุชริกีนฮัยซุวะญัดตุมูฮุมวะกุซูฮุมวะฮซุรูฮุมวะกอุดูละฮุมกุลมรศดฟะอินตาบูวะอะกามุศศอลาฮ์วะอาตวุซซะกาฮ์ฟะคัลลูซะบีละฮุมอินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีมอยู่ในซูเราะตุตเตาบะห์องค์การที่5อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าเมื่อ บรรดา เดือนต่างๆที่ต้องห้ามได้ผ่านพ้นไป พวกท่านทั้งหลายบรรดาผู้ที่อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้บรรดาผู้ศรัทธาให้ประหัตประหาร ให้เข็นฆ่าหมายถึงประกาศสงคราม เข็นฆ่าบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีที่พวกเขาประกาศสงครามกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเขา รังแกบรรดามุสลิมีน อนุญาตในการประกาศสงครามกับพวกเขาได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ณแห่งหนใดก็ตามที่พวกเขาเจอที่พวกท่านเจอ พวกท่านจะเจอบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีไม่ว่าแห่งหนใดก็ตาม วะคูซูฮุมวะซูรูฮุม จงจับพวกเขาซะ จงห้อมล้อมพวกเขา และจงสอดส่องเฝ้า ดูพฤติกรรมของพวกเขาว่าพวกเขาอยู่ณแห่งหนใด ให้จับเป็นเฉลยศึก ฟะอิงตาบูถ้าหากว่าพวกเขากลับเนื้อกลับตัว และก็แก้ไขปรับปรุงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด จ่ายซะกาตฟะคอลลูซะบีละฮุมพวกท่านทั้งหลายจงปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ฟะอินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีมแท้จริงอัลลอฮ์ผู้ทรงอภัยโทษ และผู้ทรงเมตตา แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าฟะอินตาบูวะอะกามุศศอลาตะวะอาตาวุซซะกาตะฟะอิควานุกุมฟิดดีนวะนุฟัศซิลุลอายาติลิกอมิยะละมูนอยู่ในซูเราะตุตเตาบะห์องค์การที่11หากบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่พวกเขาได้กลับเนื้อกลับตัว และได้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดจ่ายซะกาต ดังนั้น พวกท่าน กับพวกเขา ก็คือพี่น้องกันในหลักการศาสนาในด้านของหลักการศาสนา และอัลลอฮ์ทรงชี้แจงแจกแจงรายละเอียดต่างๆของโองค์การของพระองค์สำหรับกลุ่มชนที่พวกเขานั้นได้ใช้อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความรู้ให้เกิดประโยชน์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงมากมายโองค์การต่างๆที่พูดถึงบรรดาผู้ที่อะไรตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ บรรดาผู้ที่ตั้งภาคีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเน้นย้ำว่าบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีในบริบทที่อยู่ในเมืองมักกะฮ์หมายถึง บรรดาผู้ที่ประกาศตนเป็นศัตรูกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบรรดาผู้ที่รังแก ขับไล่ บรรดาผู้ที่ศรัทธาสามารถที่จะประกาศสงครามสามารถที่จะต่อสู้ส่วนบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีที่พวกเขา ไม่ได้ขับไล่ ไม่ได้ อะไรประกาศตนเป็นศัตรูกับมุสลิม เราไม่สามารถที่จะประกาศ การเป็นศัตรูของพวกเขาได้เราไม่สามารถที่จะไปฆ่าพวกเขาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นบริบท ในเมืองมักกะฮ์กับบริบทในเมืองไทยนั้นแตกต่างกันด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะต้องชั่งให้ดีเราจะต้อง เปรียบเทียบแต่ละบริบทนั้นต่างกันเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ห้ามให้เรานั้นทำความดีต่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาที่พวกเขาไม่ได้ประกาศตนเป็นศัตรูกับเราและไม่ได้ขับไล่เราออกจากบ้านเมืองของเรา ให้เรานั้นทำความดีให้เรานั้นให้ความยุติธรรมแก่พวกเขาดังนั้นบริบทที่ผมได้หมายถึงว่าบริบทของบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่และประกาศตนเป็นศัตรูกับมุสลิม และขับไล่ใส่สงบรรดาผู้ที่ศรัทธาในเมืองมักกะฮ์ เราสามารถที่ประกาศตนเป็นศัตรูกับพวกเขาได้สามารถที่จะเข็นฆ่าพวกเขาได้ประกาศการทำสงครามกับพวกเขาได้แต่การที่จะประกาศตนเป็น ประการที่จะ การที่เราจะประกาศ ในการสู้รบกับพวกเขาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีรายละเอียดมากมาย ไม่ใช่เราสามารถที่จะฆ่าได้หมด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามในการฆ่าผู้หญิงห้ามในการฆ่าเด็กห้ามในการฆ่าบรรดาคนที่ผู้สูงอายุห้ามฆ่าบรรดาผู้ที่เป็นนักบวช นี่คือหลักการศาสนาพี่น้องผู้ที่มีมาถึงแม้ว่าพวกเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูกับมุสลิม แต่ห้าม และการที่มุสลิมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอนุญาตในการเข่นฆ่าพวกเขาอนุญาตในการอะไรนำทรัพย์เชลยศึกนำทรัพย์สินของพวกเขายึดมาเป็นกองกลางเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า เดิมทีเนี่ยเราประกาศแล้วก็ทำสงครามไม่ใช่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีการไกล่เกลี่ยมีการคุยกันมีการเชิญชวนพวกเขา แต่ถ้าหากว่าพวกเขาดื้อดึง ไม่ยอมที่จะ ทำสัญญาสงบศึกไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้การดูแลของบรรดามุสลิมีนหรือเสียค่าอะไร ค่าปกป้องค่าคุ้มครอง ก็ให้ เรานั้นประกาศสงครามกับพวกเขาแต่ถ้าหากว่าพวกเขายินยอมที่จะอะไรเสียค่าคุ้มครองหมายถึงว่าเสียยิสยะห์สำหรับคนที่ต้องการที่จะอะไรยอมที่จะอยู่ในศาสนาของพวกเขาพวกเขาจะต้องอะไรจ่ายค่าคุ้มครองนั่นเองดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีมาในประเด็นเหล่านี้เนี่ยในการที่เราจะมาชี้แจงหมายถึงว่าบรรดา ผู้ที่ ตั้งภาคีใหญ่และประกาศเป็นศัตรูกับมุสลิม และขับไล่มุสลิม และก็รังแกมุสลิมในบริบทที่อยู่ในเมืองมักกะฮ์ไม่ใช่บริบทที่อยู่ในประเทศไทยต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พูดถึงหลายโอกาสและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงบริบทที่ท่านนั้นอยู่ในเมืองมักกะฮ์ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอุมิรตุอันอุกาติลันนาสฮัตตายัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ วะตุกีมุศศอลาวะตุติยัสซะกาฮ์ ฟะอิซาฟะอะลูซาลิกะอัศมูมินนีดิมาอะฮุมอิลลาบิฮักกินอิสลามวะฮิซาบุฮุมอะลัลลอฮ์ หะดีษนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในบริบทที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอยู่ที่มักกะฮ์เนี่ย ท่านนบีถูกสั่งใช้ ให้ต่อสู้กับผู้คนจนกว่าพวกเขาได้ยอมจำนนกล่าวคำปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขายืนยันว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกเขายอมที่จะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยอมที่จะดำรงไว้ซึ่งการละหมาดจ่ายซะกาตเมื่อพวกเขากระทำเช่นนั้น พวกเขาก็จะได้รับการคุ้มครองจากฉันไม่ว่าจะเลือดเนื้อของพวกเขา เว้นแต่ด้วยกับสิทธิ์ของ หลักการศาสนาอิสลามหมายถึงว่าพวกเขายอมจำนนด้วยกับหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ หากพวกเขานับถือศาสนาอิสลาม พวกเขาอาจจะ ถูกฆ่าก็ได้ หากเขาไปฆ่าคนอื่น และถูกบทลงโทษด้วยกับการฆ่ากลับก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยกับหลักการศาสนา ต่อมา วะฮิซาบุมอัลลอฮ์หากพวกเขาได้ปฏิญาณตน ได้เปล่งออกมา ถึงแม้ว่าในสงครามก็ตาม ได้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ เราจะต้องยอมรับกับการเปล่งปฏิญาณตนของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ส่วนภายในหัวใจเขาบอกเขาฮิซาบุฮุมอัลลอฮ์ การ ที่อัลลอฮ์ ทรงรู้ดีในหัวอกของพวกเขาว่าพวกเขาเป็นผู้ที่อะไร พูดจริงหรือพูดเท็จเนี่ย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นจะทรงตัดสินในวันกิยามะห์เหมือนกับบรรดามุนาฟิกบรรดาผู้ที่กลับกลอกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราแค่เพียงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ปฏิสัมพันธ์ กับผู้คนเนี่ย ที่เป็นภาพลักษณ์ภายนอก ส่วนสิ่งที่อยู่ภายในหัวใจ จะต้องมอบหมายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามหะดีษบทนี้ เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา พวกเขา ประพฤติ ที่ค้านกับคำปฏิญาณตน เราก็จะอะไรตัดสินด้วยกับ การกระทำที่ เปิดเผยหมายถึงว่าถ้าหากว่าพวกเขาประกาศตน ไม่เอาหลักการศาสนาเราสามารถที่จะอะไร ประหัตประหารพวกเขาได้สามารถที่จะลงทันพวกเขาได้ เพราะหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ใช่แค่เพียง ในด้านดีเท่านั้นแต่เราจะต้อง เขาเรียกว่ามุอามาละห์บิซอฮิดไม่ว่าด้านดีและก็ด้านชั่ว หากเขาเปิดเผยในด้านดีเราจะต้องยอมรับแต่ถ้าหากว่าเขาเปิดเผยในด้านที่เป็นความชั่ว ขัดต่อหลักการศาสนาเราก็จะต้องฮุกมตามสภาพที่เปิดเผยไม่ว่าดีหรือว่าชั่วนี่คือหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่สำคัญมาก หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลักฐานที่สอง ในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงว่าอัชชิรกุนอักบัรยุฮบะตุญะมีอุนอามัน หรือยุฮบิตุญะมีอันอามัน การตั้งภาคีใหญ่ต่ออัลลอฮ์เนี่ย มันจะทำลายการงานทั้งหมด ไม่เหลือชิ้นดี ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าซาลิกะฮุดัลลอฮิยะฮดีบิฮิมันยะชาอุมินอิบาดิฮ์ นั่นคือทางนำของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้ทางนำแก่ใครก็ตามจากพวงบ่าวของพระองค์ตามแต่ที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ วะลาอัชรกูละฮะบิตะอันฮุมมากานูยะมะลูนอยู่ในซูเราะตุนอันอามองค์การที่88อัลลอฮ์ได้พูดถึงบรรดาอัมบิยะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หมายถึงว่า หากพวกเขา บรรดาอัมบิยะห์ที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวในซูเราะตุนอันอามมากกว่าประมาณ18ท่านคิดดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเหล่าบรรดาอัมบิยะห์ได้ตั้งภาคีใหญ่ต่ออัลลอฮ์ แน่นอนการงานของพวกเขาก็จะเป็นศูนย์ อัลลอฮ์จะอะไรลบการงานทั้งหมดที่พวกเขาได้ประพฤติ โองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่าใครก็ตามที่ ตั้งภาคีใหญ่ และเขาเสียชีวิตในสภาพที่ตั้งภาคีใหญ่ไม่ว่าใครหน้าไหนการงานของเขาก็จะถูกลบกลายเป็นศูนย์ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกโองการหนึ่งว่า วะละกอดอูฮิยะอิลัยกะวะอิลัลลซีนะมินกับลิกะละอินอัชรักตะละยะฮบะตันนะอามัลุกวะละตะกูนันนะมินัลคอซิรีนอยู่ในซูเราะตุซซุมัรโองการที่65อัลลอฮฺได้กล่าวว่า แท้จริง วะฮยูนั้นได้มาอย่างเจ้า และได้มายัง กลุ่มชนก่อนหน้าเจ้าหมายถึงบรรดาอัมบิยะห์ก่อนหน้าเจ้า หาก ท่านได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ แน่นอนการงานของท่านมุฮัมมัด ก็จะกลายเป็นศูนย์ และท่านก็จะเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอน นี่คือการ สำทับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ทรงสำทับไม่ว่าใครหน้าไหน ไม่ว่าใครที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดแต่ถ้าหากว่าเขาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ การงานของเขาก็จะกลายเป็นศูนย์หมายถึงว่าการที่เขาตั้งภาคีใหญ่และเสียชีวิตในสภาพที่ตั้งภาคีใหญ่ การงานของเขากลายเป็นศูนย์ แต่ในกรณีที่ เขาได้ตั้งภาคีใหญ่ต่ออัลลอฮ์ และกับเนื้อกับตัวการงานทั้งหมดที่เขาเคยกระทำมา ก็จะไม่มาลายหายไปพี่น้องผู้ที่มีมาในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามและถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันเนี่ยในอดีตในยุคของญาฮิลียะห์เนี่ยฉันเป็นผู้ที่บริจาคเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนยากจนเป็นผู้ที่ เชื่อมสัมพันธ์ไมตรี แก่บรรดาเครือญาติ ถามท่านนบีว่าการงานที่เป็นความดีเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์ทรงตอบแทนผลบุญหรือไม่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัสลัมตะอะลามาซะลฟะละกะมินค็อยริน เมื่อท่านได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามความดีงามต่างๆที่ผ่านพ้นมาในอดีต จะถูกตอบรับ จะถูกได้รับผลบุญให้แก่ท่านเช่นเดียวกันบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าจะไม่ผิดท่านอิหม่ามอันนะวะวี ได้พูดถึงหะดีษบทนี้บอกว่าเป็นมติเอกฉันท์ว่าใครก็ตาม ที่เคยกระทำความดีมาแล้วเขานับถือศาสนาอิสลามความดีต่างๆที่เขาเคยกระทำมาก็จะได้รับผลบุญ ดังนั้น คนที่เป็นมุสลิมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่พวกเขาเคยกระทำความดีมาตั้งแต่อดีต แต่ก่อนที่จะจบชีวิตเขาได้ตั้งภาคีใหญ่และก็ได้กลับเนื้อกลับตัวการงานทั้งหมดที่เป็นความดีงาม มันก็ ไม่ได้สูญหายไปไหน ด้วยกับหะดีษ ที่บรรดานักวิชาการได้หยิบยก แค่เพียงคนที่ ไม่เคยนับถือศาสนาอิสลามเลยแต่กระทำความดีอัลลอฮ์ยังเมตตายังให้ผลบุญพี่น้องผู้ที่มีมานับภาษาอะไรคนมุสลิมที่เคยผิดพลาดในบางช่วงเวลาตั้งภาคีใหญ่แล้วเขาสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานที่เขาเคยกระทำมาในอดีตไม่ได้ถูกลบล้างไปไหน แต่ เฉพาะสำหรับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ตั้งภาคีใหญ่และเขาเสียชีวิตในสภาพที่ตั้งภาคีใหญ่ไม่ทันกับเนื้อกับตัวการงานทั้งหมดของเขาเนี่ยเหมือนกับฮาบาอันมังซูรอ เหมือนกับอะไรก็เรียกว่าเหมือนกับฝุ่นที่ไม่มีค่า การงานทั้งหมดที่เขาเคยกระทำมาเนี่ยจะไม่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ข้อแตกต่างที่3หรือหลักฐานที่3ที่บ่งบอกว่าการตั้งภาคีใหญ่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงอภัยโทษแก่ผู้ที่ตั้งภาคีใหญ่ในขณะที่เขาได้เสียชีวิตในสภาพที่ตั้งภาคีใหญ่ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาอยู่ในซูเราะตุนนิซาองค์การที่48แล้วก็116อัลลอฮฺได้กล่าวว่าแท้จริง อัลลอฮ์มิทรงอภัยโทษ ใครก็ตามที่ตั้งภาคีพร้อมกับพระองค์ และอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษอื่นจากบาปนั้นหมายความว่าอื่นจากการตั้งภาคีใหญ่สำหรับใครก็ตามที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ายังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านว่าอัมมาอินตาบะกับลัลเมาติฟะอินนัลลอฮะยะตูบุอะลัยฮิกะมากอละซุบฮานะฮ์กุลลิลลซีนะกะฟะรูอิยังตะฮูยุกฟะรละฮุมมากอดซะลฟะวะอิยะอูดูฟะกอดมะดะซุนนะตุนอาวลีนอยู่ในซูเราะตุนอันฟาลองค์การที่38สำหรับบรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวก่อนที่จะเสียชีวิตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษ แก่เขาพี่น้องไม่ว่าบาปใดก็แล้วแต่ไม่ว่าการตั้งภาคีหรือตกศาสนาอัลลอฮฺอภัยโทษเขากลับเนื้อกลับตัวในกรณีที่เขากลับเนื้อกลับตัวก่อนที่จะเสียชีวิต ดังที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแก่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาหากพวกเขาได้ละเลิกพฤติกรรม ที่เขาปฏิเสธศรัทธา เขาจะถูกได้รับการอภัยโทษ ในสิ่งที่ผ่านมาในสิ่งที่เขาเคยกระทำผ่านมาแต่ถ้าหากว่าพวกเขาดื้อดึง ยังกลับไปกระทำหรือฝืนต่อต้าน แน่นอนบั้นปลายของพวกเขาไม่ต่างอะไรกับบรรดากลุ่มชนในยุคแรก ที่เคยอัปยศ ที่เคยถูกลงโทษที่เคยถูกพินาศ ไม่วันโลกดุนยาและวันอาคิเราะห์ไม่โลกนี้ก็โลกหน้า อยู่ในซูเราะตุนอังฟาน ตัวอย่างที่สี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านข้อแตกต่าง ที่สี่และหลักฐานที่สี่ที่เรานั้นได้ยกมาในคราวก่อนนั่นก็คือซอฮิบุชิรกินอักบัรฟินอาคิเราะคอลิดุนมุคัลลดุนฟินนาร์ คนที่ตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ฮุกกลมของเขาในโลกหน้าเนี่ย เขาจะอยู่ในนรกตลอดกาล ด้วยกับโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อินนะฮูมัยยุชริกบิลลาห์ฟะกอดฮัรรัมัลลอฮุอะลัยฮิลญันนะฮ์วะมะวาฮุนนาร์วะมาลิซซอลิมีนมินอังซอร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงใครก็ตามที่ตั้งภาคี พร้อมกับพระองค์ พระองค์จะห้ามเขา อัลลอฮ์จะห้ามเขาเข้าสู่สวนสวรรค์ และที่พำนักของเขานั่นก็คือไฟนรก และสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาเอง จะไม่มีทางที่จะมีใครจะช่วยเหลือพวกเขาอยู่ในซูเราะตุลมาอิดะห์องค์การที่72ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประเภทของการตั้งภาคีใหญ่เนี่ยมากมาย ท่านเชคได้กล่าวว่ายังก็ซีมูอัชชิรกุนอักบัรอิลาซาลาซะติอักซามินบินนิสบะติอิลาอันวาอิตเตาฮีด ประเภทของการตั้งภาคีใหญ่ แบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันถ้าหากว่า จะอ้างอิงชนิดของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือข้อที่1ชิรกุฟิรรูบูบียะห์การตั้งภาคีในด้านของการสร้าง ประเภทที่สอง ชิรกุนฟินอัสมาอิวัสซิฟาตการตั้งภาคีในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮ์ และประเภทที่สามนั่นก็คือชิรกุนฟินอูลูฮียะห์การตั้งภาคีในด้านการปฏิบัติเคารพอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประเภทต่างๆเหล่านี้ในการตั้งภาคีเราก็จะมาตีแผ่ประเด็นต่างๆอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้า ใน ประเด็นแรกเราจะมาพูดถึงการตั้งภาคีในด้านการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากส่วนหนึ่ง ในการแยกระหว่างประเภทต่างๆของการตั้งภาคีใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ ถือเป็นเกร็ดความรู้เช่นเดียวกันในการยืนยันในการศึกษา เพราะ บรรดาซอฮาบะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษของท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นหะดีษที่ค่อนข้างที่จะยาวมาก ท่านได้กล่าวว่ากานันนาสุยัสอาลูนัรรอซูลอานินค็อยรวะกุนตุอัสอาลูฮุอานิชชัรริมะคาฟะตะอัยยุดริกะนี ผู้คนในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักที่จะถามท่านรอซูลเกี่ยวกับเรื่องที่ดีๆ แต่ฉันเนี่ยแปลกกว่าชาวบ้านไม่เหมือนกับชาวบ้าน มักที่จะถามท่านนบีในเรื่องของสิ่งที่เป็นความชั่วเพราะเกรงว่าความชั่วเหล่านั้นจะมาประสบแก่ฉันด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความชั่วเนี่ยเราจะต้องศึกษาด้วย ไม่ใช่แค่เพียงศึกษาในเรื่องของด้านดีเท่านั้นเราจะต้องศึกษาในด้านชั่วเพื่อที่จะ หลุดพ้นจากกับดักของบรรดาชัยฏอนที่พวกเขาได้วางกับดักต่างๆมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นเนี่ย การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์การศึกษาในเรื่องของหลักความเชื่อเนี่ย เราจะต้องทบทวนอยู่บ่อยครั้ง เพื่อที่จะให้เรานั้นเกิดความมั่นคง เพื่อที่จะคนที่หลับไหลคนที่ไม่รู้หลักการศาสนาได้สำนึกได้สะกิดคนที่ไม่รู้หลักการศาสนาส่วนคนที่ ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาเขาจะต้องทบทวนพี่น้องเพื่อที่จะเกิดความมั่นคงเพื่อที่จะให้รู้ถึงกฎเกณฑ์ต่างๆในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะกับดัก เพราะคนที่มีชีวิตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่สามารถที่จะการันตีตนเองได้ว่าตนเองนั้นจบชีวิตด้วยกับสภาพใดดังนั้นให้เราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้เรานั้นเกิดความมั่นคงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีดุอาบทหนึ่งที่เรานั้นอยากที่จะนำเสนอพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะอันอุชริกะบิกวะอานะอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัม เราจะต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากอะไร การตั้งภาคีทั้งที่เรารู้ และขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในการที่เรานั้นตั้งภาคี ในการที่เรานั้นยังไม่รู้สึกตัวว่าการกระทำของเราคือการกระทำที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ การที่เรารู้และไม่รู้เราจะต้องขอดุอาพี่น้องขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่จะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดนั่นก็คือการศึกษาในเรื่องของหลักเตาฮีดหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตั้งภาคีในด้านของ การสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์